เอาละครับวันนี้มาอยู่กับเกม Fish กันอีกแล้วอยู่กับปลาปลากระเป้าน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะของปลาปลากระเป้าเนี่ย แล้วเรามาอยู่ในนี้ได้ยังไง อ๋อไอ้นั่นมันจับเรามานี่หว่า โอเค เหมือนว่าเราจะต้องหนีออกอีกแล้วสินะ หนียังไงดีวะ อ๋อ มีทางไหนให้หนีไหมเนี่ยเพื่อน โอ้คือถ้าเรามุดนี่ ถึงได้ปะ ไม่ได้วะ ออกทางนี้ได้ไหม ออกทางนี้ได้ยังไง เออ ออกทางไหนวะ นี่ไงทุกคนเปิดแล้วสวย โอ้ยเหมือนว่าเราจะต้องขึ้นไปบนนี้ขึ้นไปบนนี้ ทางไหนอะ บนนี้นั่นแหละแต่ทางไหน อาจจะเป็น ทางไหนสักทางนึงนี่ไง ทางด้านหน้า ออกมาแล้วไปไหนอะ ไม่คือออกมาแล้วไปไหนนั่นน่ะสิ เจอแล้ว ผมเจอแล้วครับทุกคนสิ่งทางทางที่ผมจะต้องไปอ่ะ เจอแล้วทางที่ผมจะต้องไปอ่ะมันอยู่ข้างหน้าตรงนี้ <laughs> ผมรู้นะว่าคืออะไร ผมไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผมต้องนั่งอะไรไป นี่คือสิ่งที่ผมจะต้องนั่งทุกคนนี่ไงว่าแล้วเป็นไงล่ะจ๊ะ คือทางที่จะต้องไปทุกคนไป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  ถอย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 อย่ามาเต้นแถวนี้ถอยนะถอยนะถอยนะอย่าชนนะเว้ยอย่าชนนะเว้ยเตะนะเว้ยเฮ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 ้ยมันไม่ได้ตายใกล้ๆนะทุกคน ประเด็นคือมันตายไกลไกล ประเด็นหลักเลยคือทุกคน คือเรามีศัตรูแค่คนเดียวตอนนี้ คือไอ้พี่อ้วนคนนี้ เราจะต้องช้าๆรอไอ้พี่อ้วนไปก่อน แล้วเตรียมตัว เฮ้ยทำไม ไม่ไปล่ะ ไปเซ่ ไป เออ เฮ้ยทำไมมันติดอะไรวะ ฮะ ไปดิไป เออ ติดอะไรเนี่ยฮะไม่เข้าใจ รอยพี่อ้วนเดินอะมันเดินรอยพี่อ้วนเดินกันไปเลย ไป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 สวย โอเค สุดยอด โอ้ยรถมันเป็นอะไรวะฮะล้อมันเลี้ยวไม่ได้ได้ไง ฮะ แล้วทำไมขามันตายอย่างเงี้ย ล้อรถมันขาตายทุกคนดูดิมันไม่เลี้ยวให้เลย เลี้ยวหน่อยก็ดีนะเออ เลี้ยวดิ โอ้ย เลี้ยวโอ้ยตายซะ เออ เอานี้มันเลี้ยวให้ยัง ลงไปเออ ลงไปดิ ลงไปดิเออนั่นแหละ นั่นแหละ ไปอีกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าตกอย่าตกลงไป ไปลงไปลงไปเออนั่นแหละ โอ้ยอะไรเต็มเลยวะเนี่ย ผมจะต้องฝ่ายพวกนี้ไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเคถอยนะถอยนะถอยนะอย่าไปชนนะ อย่าไปชนนะโว้ยอย่าไปชนนะโว้ย มีแต่อะไรครับเนี่ย ถอยครับถอยครับพี่ ถอยครับถอยครับถอยครับคนกวาดขยะจะมาครับพี่ถอยหน่อย ไปเอา checkpoint ก่อนทุกคนเอา checkpoint ก่อนประเด็น ขอ checkpoint ก่อนนั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่ เดินไม่ดูเลยอะ เดินไม่ดูอย่างนี้นี่ระวังนะพี่นะ ผมกำลังจะไปทำความสะอาด ถอยถอยถอย นู่นไงเจอแล้ว checkpoint ด้านล่างนี่มันลงได้ปะ ผมว่าลงได้แต่ว่า น่าจะยาวอะน่าจะอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นลงไปเอาขนมปัง หรือว่าลงไม่ได้วะแต่ที่แน่ๆตรงนี้มีทางของเรา ดูสิ ว่ามีอะไร ทำไม ผมต้องไปทางไหนเนี่ยอย่าบอกแล้วต้องลงขวดน้ำนี่ ปึ๊บโอเค โหลงแก้วแล้วแก้วมันคว่ำอ่ะ โอ้แล้ว แล้วไปแบบ เฮ้ยเอื้ออะไรเงี้ยพูดไม่ทันขาดคำ เพิ่งบอกว่าถ้าแก้วมันคว่ำจะเกิดอะไรขึ้น ไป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  ฮึบโอ้มันคว่ำจริงด้วยมันให้เราคว่ำทุกคน แล้วก็กิ้งซะ ฮึบหืมโอ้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  ไม่นะ ไม่นะผมกำลังจะตาย ไม่นะโอ้โหลงน้ำมาอีกแล้วครับ ลงแบบว่าหน้ามืดเลยหน้ามืดทีเดียวอะ เราต้องไปทางไหนเนี่ย ฮะ ประเด็น ประเด็นคือผมต้องไปทางไหน เออ เห็นมีแก้วน้ำอยู่ทางนั้นนะ เหมือนว่าอ๋อนี่ไง ต้องไปทางนี้ เด้ง ไม่ใช่ เด้งโอเค กิ้ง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  นี่ไง เราจะต้องไปลง โอ้ยมันลงไม่ได้ เอาประเด็นเลยนะ ผม ต้องไปทางไหน ที่แน่ๆไปทางนั้นไม่ได้ละ เพราะว่า ผมจะไปยังไงอ่ะอ๋อหรือว่าผมต้องเด้งเบาะ ไม่แน่อาจจะต้องเด้งเบาะ จริงด้วย เด้งเบาะใช่ เหมือนที่เราเจอตอน part แรกเด้งเบาะไป เอื้อ เด้งเบาะทุกคนเด้งเบาะรอบเนี้ย เด้งเบาะ ดึงโอเคสวยโอ้ ลงน้ำก่อนโอเค ยอด เด้งไปอีกทีนึง กิ้งไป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  โอเค แล้วก็เด้งเบาะ ต้องเด้งเบาะทุกคน แต่ว่าการที่เราจะเด้งเบาะได้เนี่ย เราก็จะต้อง เราก็ต้องเด้งไปทางไหนวะ ไม่โดดขึ้นแบบเนี้ยเหรอ โดดขึ้นเหรอ โดดไม่ได้วะ ผมว่าต้องโดดอย่างงี้ ลำบากแท้ โดด เออ ไม่ได้อ่ะ เด้ง โอเค เด้ง โอเค อุ้ย ถึง ถึงได้ไงครับเนี่ย ถึงกับงงงๆ โอเค ไหลลงเบาๆทุกคน ผมมีเบาะตรงนี้ หนึ่งเบาะ เฮ้ย เออ เดี๋ยวนะ นี่มันอะไร นี่มันอะไรเอ่ย ผงขาวๆ ผงขาวๆ แล้วก็มีหลอด ผมว่าเขาน่าจะกินแบบ นี่หรือเปล่า เออ ไม่สบายอะไรอย่างนี้ โอเค รอด มีอยู่หนึ่งทางที่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปคือทางไอ้ท่อนั้น แน่นอน มันจะต้องให้เราไปทางนี้แน่นอน มีแค่ทางเดียวที่เราไปได้ โอ้ยช้าๆหน่อย นี่ก็กิ้งซะแรงเลย ตรงไป เออ กิ้งเข้าท่อนี้ เข้าท่อนี้ เออ นั่นแหละ งานเป็นปลามันลำบากอยู่ทุกคนนะ เหนื่อยแท้ ไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย ไม่ต้องสร้างไกลมากก็ได้ สร้างมันสั้นๆหน่อย เออ นี่แหละ ออกไปเจออะไรอีกเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้ ออกมาเจอคอนเสิร์ต ชัดเจน ไปทางนี้เลย มีทางเดียว หลบดิ เออ แต่เย็นทุกคน มันพอประมาณ ส่วนผมขอทาง ที่จะไป เอ้ย ไหล ไหล โอเค โอเค ไปครับ ไปต่อครับ เจอแล้ว ผมเจอ checkpoint ด้านหน้า อันนี้คอนเสิร์ตอะไรครับเนี่ย เอ่อ music อะไรสักอย่างหนึ่งโห แล้วมีเลเซอร์ แล้วเต้นอย่างมัน แล้วมีแผ่น dance ปึ๊บ โอเค โอ้ย เจอแล้วขนมปัง เอาขนมปังก่อน โห แล้วเพลงมันมาก แล้วผมกิ้งอยู่ข้างบน ผมกิ้งอยู่ข้างบน แล้วผมกำลังจะล่วง ไม่ล่วง ไม่ล่วงก็บ้าแล้วจะล่วง ไม่ล่วง ไง ล่วง ไม่ล่วงก็บ้าแล้ว ล่วงจริง ไม่ติ่งหนัง ว่าแต่ผมจะ เก็บขนมปังอันนี้ได้ยังไง อยากได้ขนมปังอันเนี้ย แล้วก็มันล่อตาล่อใจ มีแค่สายอะไรก็ไม่รู้ ไขว้กันอยู่สองอัน ว่าผมต้องทำได้ทุกคน ต้องทำได้ ทำได้ รอบที่สาม กับขนมปังอันนี้ ขอหน่อยเถอะนะ อันเดียวเอง ด่านนี้ยังไม่ได้เก็บสักอันเลยนะ ขอสักอันขอสักอันสักอันหนึ่งโอเคโอเค แล้วก็ไหลไป ไหลไปช้านั่นแหละได้ขนมปังมาหนึ่ง สุดยอด แล้วคือไปไหนต่อ ใช่ ประเด็นคือไปไหนต่อ เฮ้ยอย่าล่วงโอ้โห ผมคิดว่าเราน่าจะต้อง เดินหาทางก่อน นั่นน่ะสิไปไหนต่อวะทุกคน ทางนี้เหรอ โอเคทุกคนแล้วผมเห็นสายแล้วไง ผมเห็นสายเคเบิลห้อยอยู่ตรงนี้ เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงขอร้องโอเค นี่ไงสายทุกคน นี่ จะต้องห้อยไปตรงนี้ทุกคนโอ้โหแล้วห้อยแบบเอียงเอียงนะประเด็นเฮ้ยโอ้โหห้อยเว้ยห้อยไหลห้อยไหว ไหวแล้วครับไหลมาแล้วครับวันนี้ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา ไม่โดนไม่แตกไม่เป็นไรเลย ไปไหนต่อ ด้านล่างมีอะไร ไม่มีอะไร เดินไปทางนี้เหรอ มีอะไรวะทางนี้ เอ่อ ใจเย็นนะใจเย็นนะ ขอมองก่อนข้างล่างมีอะไร โอเคทุกคนแล้วเรากลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งผมว่า นี่ไงทางที่เราจะต้องไปปึ๊บ โอเค เราก็ต้องไหลลงไปที่เบาะให้ได้ทุกคนใช่ไหม มันจะไปทางนี้ชัวร์ เอ่อ จะตายไหมเนี่ย โอ้มันไหลลงไปตรงนี้นี่หว่า ปึ๊บ ตรงนี้มีอะไรอ่ะถังน้ำอีกแล้วครับพี่น้อง ลงไปหาถังน้ำ ปึ๊บโอ้ โอ้ย แม่งเอ้ย ยิงไปหาถังน้ำได้ไหมเข้าไปในถังน้ำได้ไหม โอเคทุกคนอื้อหือแล้วเราลงมาถังน้ำได้พอดี แบบเป๊ะๆโอ้ย โอ้ยแล้วโดดลงทำไม โดดลงทำไมลูกเสียงนั้นก็กิ้งไปเอาเก็บเก็บโอเค แล้วก็เกิดใหม่นี่ไงมันเป็นทริก โอ้ไปไหนวะเนี่ย ผมต้องไปไหนครับเนี่ย ที่อย่างเยอะ อืม อันนี้แล้วกัน รู้สึกเหมือน เดินไปเดินไปเจ้เดินไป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 ไม่ต้องมาชนผมครับ ขอบคุณสำหรับทาง นั่นแหละดีมาก เอ่อ ไปไหนวะเนี่ย ไปไหนครับเนี่ยโอ้โห ทางไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีทางให้เลยทุกคน ผมต้องไปไหนครับเนี่ย เออ โอ้โห ทางแคบมาก เห็นแล้ว นี่ไงทางเรา อย่าโดนเขาอย่าโดนเขาทุกคน ขอทางหน่อยพี่ ทางให้ผมหน่อยได้ไหม ผมไม่ได้เลยว่ะ ทางไหนดีวะ ทางนี้เหรอ โอ้โหเต้นอะไรกันเนี่ย ขอทางให้ปลาหน่อยครับ เอ่อ ไม่ได้อ่ะ เดินเข้าไม่ได้เลยผมว่า น่าต้องเป็นด้านหน้านั่นแหละ แต่ว่าด้านหน้าตรงไหน เอ่อโอ๊ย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  ผมว่าผมเห็นละ ผมเห็นแล้วทุกคน เห็นทางปลา โอ้ยไอ้ลุงนี่แม่งก็ ผมเห็นทางปลาทุกคน ทางขวานี่ต่างหากไม่ใช่ทางซ้าย โอ้ยลุง จะมาโดนชนผมทำไมเนี่ย หงุดหงิดแล้วนะ ผมเห็นทางขวาทุกคนนี่ไงทางปลาเจอแล้ว เราไปทางนี้ นี่ต่างหากทางของเรา ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับจะช้าช้าช้าจะได้ไม่สะดุด นี่แหละ ใจเย็นนะทุกคนนะใจเย็นนะขอปลาไปหน่อย ขอปลาไปหน่อยครับทุกคนใจเย็นๆเต้นเบาๆ โอเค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  โอเคถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วโอ๊ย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 ไม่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 ขอขอบคุณเลยไอ้บ้านั่น แม่งชนเรา ช้าช้าเพื่อนช้าช้าโอเค ใจเย็นนะไอ้เจนี่สลับขาอยู่ อึ๊บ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 โอเค ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า อย่าเดินชนอย่าชนพออย่าชนพอ สวยโอ้ตรงนี้แม่งยากอีก เข้าไปตอนที่มันเดินมาโอเคไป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  โอเคถึงแล้ว โอ้ย โอ้เดี๋ยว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  รอไอ้หนุ่มนี่ไป รอไอ้หนุ่มนี่ไปแล้วไปไปโอเค ขอบคุณครับอย่าเพิ่ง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 โอ้ ขอบคุณที่กรุณาให้ทางปลา เสียงเพลงมันดังไปป่ะเนี่ย เอ่อไปไหนต่ออ่ะ
Hang on, wait. Uh, let, let me try
มันต้องไปไหนต่อเนี่ย ห้องน้ำเหรอ
We're in the queue for the toilet, mate.
โอ้โห
Sod off.
โอ้ยใครเตะวะเอ้า ไม่นะโอ้ยโดนกิน
Uh, what, what did you
โอ้ย
put in that pint?
อะไรเนี่ย อ้วกออกมากินลงไป ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เออไปไปเอ้าแล้วแล้วคือผมบังคับคนสวัสดีครับลุง เฮ้ยจะอ้วกแล้วจะอ้วกแล้วไปต้องพาลุงเดินไปก่อน อะไรครับเนี่ย เด
Where are the
ห้องน้ำอยู่ไหน
toilets?
ห้องน้ำ ห้องน้ำอะไรล่ะลุงผมจะออก ห้องน้ำเหรอเราต้องไปห้องน้ำเหรอ เราต้องไปห้องน้ำหรือเราต้องไปไหน ว่าเราต้องไปห้องน้ำ ห้องน้ำชัวร์ อันนี้จะอ้วกกับลุงมันจะอ้วกกับทุกคนผมต้องพาไปห้องน้ำ ผมต้องพาไปห้องน้ำหลบหน่อย เมื่อกี้
Sorry.
ขอโทษนะครับ
Looking for toilets.
ผมจะไปห้องน้ำ บอกขอโทษไงลำอยู่นั่นแหละถอยถอย
Where?
จะไปห้องน้ำโทษครับ ขอโทษครับ
Toilets.
ขอโทษ
Need to
หลบให้หน่อยได้ไหม
find toilets.
ลำอะไรนักหนาไม่เคยลำหรือไง ถอยโอ้โหจบ ว่าปลากูอ้วกตรงนี้แน่นอนเลย โอ้ย มันจะลำอะไรนักหนานะฮะ
Toilets. Need
ไปทางไหนอะ
to
ผมว่า
find toilets.
มันไม่ได้จะให้เราไปห้องน้ำทุกคนเจอกันข้างนอก โอ้ยพวกนี้แม่งก็ลำจังเลย ลำเลยนักหนาเนี่ยฮะ เคยเต้นกันแล้วไงวะ มันต้องขึ้นซ้ายทุกคน ขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
To find toilets.
ขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้าย
Where?
โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะถึงห้องน้ำแล้วแล้วเดิน moonwalk ถอยมาห้องน้ำโคตรเท่โอ้โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว ห้องน้ำ ขอห้องน้ำหน่อย ขอห้องน้ำหน่อยพี่ หลบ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 กูเดินมาแค่นี้ไม่ถึงต้องเดินอ้อม ไม่ไหว จับประตูลุงจับประตู ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเข้าห้องน้ำ โอเค เดี๋ยวนะนี่ห้องน้ำหญิงเอ้ยนี่มันห้องน้ำชายแล้วนี่มันยืนเยี่ยวได้ยังไงวะ มีแต่อะไรวะเนี่ย ใจเย็น
Where
ห้องน้ำ ห้องน้ำประตู
toilets?
ประตูว่างไหม ขอห้องนึงอ่ะไม่เยี่ยวอะไรในห้องน้ำนี่วะ
Sorry.
ขอ ขอห้องนึง ขอห้องนึง ห้องนึงโอเคเจอแล้ว อ้วกลุง อ้วก
Have to do.
อ้วกเอ อ โอ้ย อ้วกแล้วเออ โอ้ยกว่าจะรอด โอเค ผ่านท่อระบายน้ำทั้งสิบ มาออกเรียบร้อยผมว่า กว่าจะผ่านมาได้ ชีวิต ไอ้ลุงแม่งก็ต้องเดินอ้อมโคตรเศร้า ห้องน้ำแม่งอยู่ข้างหน้าแม่งต้องเดินอ้อมคนแม่ง ไม่รู้ลำอะไรกันนักหนาต้องเข้ารูนี่เหรอวะ โอเค กิ้งไป กิ้ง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 โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ๊ยเปียก อ๋อมันมีน้ำให้เราด้วยวะนี่ไงแล้วก็หลบนี่ไงสเต็ปเทพ แล้วก็กิ้ง กิ้งโอเค รอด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 โอเคกิ้งโอ้ย กิ้งต่อกิ้งต่อกิ้งซ้ายกิ้งขวาหลบโอเคกิ้งต่อ หุบตัวใหญ่ตัวเล็กถึงแล้วโอ้โหเรียบร้อยทุกคน โอ้ยถึงทะเลแล้วครับตอนนี้ ใช้เวลาไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนาทีกับอีกสิบสามวิ เราไปดูกันสิว่า เมื่อเรามาคบกันแล้วสี่ตัวจะเป็นยังไง มาเลยครับตอนนี้โหทั้งสามตัวนี้กำลังเศร้าเลย เฮ้ยนี่มัน สวัสดีจ้า เฮ้เฮ้ยิ้มให้กันเฮ้ยนี่มันโอ้โหเพื่อนปลาปักเป้า ในที่สุดสี่ตัวก็มารวมกันครบทุกคน ว้าว เฮ้ย อะไรอะ ยิ้มให้ใคร ยิ้มให้ทะเลไปกันเถอะ ไปว่ายน้ำกันเถอะนี่ฮะโอ้โหแล้วปลาทั้งสี่ตัวก็ได้ว่ายน้ำกันอย่างสุขใจ อืม ว่ายน้ำก็สนุกมาก โอ้ ปลามีชื่อไหม ไอ้พวกนี้มันคือปลาอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนจับปะเนี่ยอย่านะ กำลังจะโดนจับอีกรอบนึง